สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle แพนจะมาทำ random ใน topic ที่ว่า แต่ก่อนเขามองคุณเป็นคนยังไง และเดี๋ยวนี้ล่ะ เป็นยังไง มีความแตกต่างกันไหม มองดีขึ้นหรือมองแย่ลง <laughs> การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ เดี๋ยวขายของก่อนนะคะ เทียนหอมนะคะ เทียนหอมของเราร้อนๆนะคะ ออกจากเตาใหม่ๆเลยนะคะ ใช้ในการจุดถวายพระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จุดได้จุดโดน จุดได้ไหว้โดนนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรสามตลับสามร้อยนะคะ โอนส่งฟรีทั่วประเทศไทย เป็นของฝากของขวัญกันได้นะคะ จุดให้ผู้ชายเรียกผู้ชายก็ได้ จุดเรียกผู้หญิงก็ได้ จุดให้ตัวเองก็ได้ ไม่ต้องเรียกใคร มีความสุขด้วยตัวเอง จุดละลายเล่นๆก็ได้ <laughs> โอเคนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ท่านผู้ชมบอกว่าจะบ้าหรือไง ให้ฉันเสียตังค์ซื้อเทียนมาจุดเล่น <laughs> ก็เขาเรียกว่าไง กลับมารักตัวเองไง จุดดีๆให้ตัวเองหอมๆ สนใจหรอก <laughs> อ่า แต่ก่อนเนี่ยเขามองคุณเป็นคนยังไง เขาดูพลังงานก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมแรนดอมในครั้งนี้ Justice นะคะ คุณอาจจะเกิดในราศีตุลหรือธาตุลมเมถุนตุลกุม รักความถูกต้องมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ Queen of Cup ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Knight of Swords ธาตุลม แล้วก็ห้าถ้วยนะ The Empress คุณน่ะนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดดุเดือด <laughs> เลือดกระเด็น ไม่ใช่ เป็นคนที่อย่ามาพูดเล่น ไม่มีเวลา จะพูดอะไรก็พูด จริงๆจังๆไปเลย ไม่เอาหรอก เรื่องเล่นๆมาขนาดนี้แล้ว ต้องมาจริงเท่านั้น และเรื่องที่คุยในแต่ละเรื่องต้องเป็นเรื่องที่มีสานะ สาระประโยชน์ไม่ใช่สาระแน่นะ ฉันไม่คุยด้วยหรอก ฉันนี่เอาเวลามานั่งสั่ง Shopee Lazada มันกว่าเยอะเลย <laughs> เพราะว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ตอนนี้เนี่ยมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงาน เก็บเงิน หาเงินแต่งตัวสวยๆ แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง ใช้พลังงานได้ดี แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวด้วย เออ เอาดิ ถึงไม่มีใครหรือมีใครก็เถอะ เรื่องที่มันไม่ดีตัดทิ้งให้หมดไม่เอา เอาแต่เรื่องที่ดีๆ เรื่องที่มีความสุขเท่านั้น คุณรับแค่นั้น เดี๋ยวมาดูพลังงานเขาคนนั้นสิ สิบเหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุดินมังกรกันพฤษภ High Priestess เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนเอาแต่ใจ The Hierophant เป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญทำทานนั่งสมาธิสวดมนต์ อ่า แล้วก็อันนี้ ห้าดาบ เป็นคนที่ตอนนี้เนี่ย มีภาระเยอะหรือโดนการทำงานที่เอาเปรียบหรือไม่ได้เอาเปรียบเขามีความเรียกไงความสามารถเยอะก็เลยจะต้องรับภาระหนักเยอะ ใครทำไม่ได้เอามา ใครทำไม่ได้เอามา ถึงทำได้ ก็ไม่มีใครเอาไป <laughs> แล้วก็ Page of Cup นะ มีความน่ารักกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วอยู่ในนั้นนะ ก็คือตัวเขาน่ะ ถ้าเป็นในด้านการทำงานน่ะ เขาก็จะจริงจัง แล้วก็มันเป็นในสภาวะที่ยังไงมันก็ต้องทำอ่ะ เออ ใครทำไม่ได้เขาก็ต้องทำอ่ะ เพราะว่างานคืองาน เออ เล่นคือเล่น แต่จริงๆอ่ะ ถ้านอกเหนือจากการทำงานแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะ เดี๋ยวดูก่อน อัดอยู่ป่ะ เออ จิตใจดีนะ แล้วก็ ก็มีความแบบอยู่เป็น มีความขี้เล่น ควรทีนหน่อยๆนะคะ แต่บางครั้งอารมณ์ก็งี่เง่านะ แปรปรวน เอาแต่ใจ ดื้อ ดื้อมาก เป็นคนที่ดื้อ พูดจาอะไรก็คิดว่าตัวเองเอาอยู่ ตัวเองแบบไม่มีใครสามารถที่จะ control เขาได้ ดื้อเงียบ แล้วก็ดื้อไม่เงียบด้วย รั้น แต่แบง <laughs> นะ แต่ แต่จริงๆ เวลาเขาปรับ balance ได้อะ เขาอะ ถ้าตามทั่วไปไม่ได้เกี่ยวกับงานหรืออะไรลึกๆอะ เขาก็มีด้านดีอยู่เหมือนกัน เขาก็มีความน่ารัก ความจิตใจดีอะ แต่นิสัยโคตรดื้อ รู้ไว้แค่นั้นแหละ อยู่ในครอบครัวที่ดี มีเงินมีฐานะ เฉพาะครอบครัวเขานะ เรื่องของเขานี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะอันนี้เขาเอาไม่ปะปนกัน แล้วเขาก็คาดหวังที่จะมีการงานหรือการเงินที่ดีด้วย เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาซิ เป็นเช่นใด ผมทิ่มตาคัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเช่นใดนะคะ หกถ้วย The Emperor นะคะ เอ่อ หกดาบ หนึ่งเหรียญ แปดไม้ ห้าเหรียญ สองเหรียญ เก้าถ้วย เจ็ด อ่ะ แปดเหรียญ แล้วก็ หกดาบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันมีการวนเวียนกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนไม่รู้แหละ ขี้เกียจเท้าความ แต่ตอนเนี้ย กลับมามาคุยกันใหม่ในลักษณะที่ มันก็ไม่ได้ชื่นมื่นอะไรกว่าแต่เก่าหรอก แต่เก่าก็อย่างนั้นน่ะ กลับมาก็อย่างนั้นอีกอ่ะ มันก็ดีกว่ากันนิดหน่อยคือยังดีที่ได้กลับมา เออ นะ ตอนที่เขากลับมาแต่ก่อนนั้นน่ะ เขาอาจจะเป็นแค่คนทั่วไป แต่ตอนนี้เขากลับมาเขามีความเยอะ มีความเยอะ มีความเย่อหยิ่งทะนงตัว ดี ตัวเองเลิศ ตัวเองแบบมีเสน่ห์เยอะอะไรอย่างเงี้ย มีคนเข้าหาเยอะรายล้อม มีคนไปตอมเยอะอะ มีคนไปชอบเยอะก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น วัยไหนๆอ่ะ เออ ก็ชอบวัยทีน วัยอะไรก็แล้วแต่เข้าไปในชีวิตเขามากมาย ก็เลยยิ่งองอาจเข้าไปใหญ่ ประมาณนี้นะ เออ แล้วเขาอ่ะ คิดว่าตัวคุณอ่ะ นะคะ ตัวคุณก็มีการพัฒนา ไปในระดับที่ดีเหมือนกัน ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าเขาเลย เขามีคุณก็มีเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นในการทำงานในคนละ แขนงกันอย่างนี้ก็ได้นะ ระยะทางเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเป็นคนที่ก่อนหน้านี้นะ ที่เขาห่างหายไปเพราะว่าเขามีธุรกิจของเขาเยอะ ทางด้านการงานของเขา ในด้านเกี่ยวกับการทำทำงานหาเงินก็ได้ ส่วนตัวคุณอ่ะ คุณก็หาเงินเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกัน ไปมุ่งพัฒนาตัวเองให้มีเงินมีทอง ให้มีศักยภาพมากขึ้น เพราะตอนนั้นอาจจะ ไม่ค่อยได้มีอะไรที่มันจะต้องรับผิดชอบมากก็ได้เลย ห่างๆหายๆกันไปตามสภาพ ตอนนี้กลับมามีความภูมิฐานมากขึ้น ภาระก็มากขึ้น แต่มันเป็นการกลับมาในลักษณะที่มีความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย กลับมาแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเราย้อนกลับไปเมื่อในอดีตเขามองคุณว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อในอดีตกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เขามองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไร เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ High Priestess น่ะ เข้าใจยาก คิดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็น เป็นคนที่ ลึกลับน่ะ เขาไม่รู้เลยนะว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนแบบไหนต้องการอะไรกันแน่ หรือว่ามีจุดหมายปลายทางอะไร เขาไม่เคยรู้เลย ดีไม่ดีเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณทำงานในลักษณะแบบไหนลึกๆอ่ะ แบบถ้างานประจำหรืออะไรอ่ะอาจรู้ แต่ไอ้ช่วงที่ว่าคุณ มีการงานที่ดีขึ้นมามีเงินทองมากกว่าแต่ก่อนหรืออะไร เขาไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไร ทำไมมันถึงได้แตกต่างจากเมื่อก่อน นะคะ ก็คือแต่ก่อนเขาก็มองคุณว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมี ความพิลึกกึกกือเหมือนกัน เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็อารมณ์ แปรปรวนอะ อารมณ์ไม่คงที่ ซึ่งเขาก็แบบก็ดูแล้วแบบ อะไรเนี่ย แปลกๆ บางครั้งก็อยากคุยด้วย แต่บางครั้งก็ไม่อยากคุยด้วย หมายถึงคุณน่ะ เขาก็ได้แต่มองคุณห่างๆ เพราะเขาก็ไม่มั่นใจอะว่าเดี๋ยวเข้าไปผิดจังหวะจะโดนอะไรหรือเปล่า แต่เขาอะรู้สึกดีกับคุณ ตั้งแต่แรกนั่นแหละ รู้สึกดีในลักษณะเหมือนกับแบบ เออ ดูดีนะ รู้สึกคุยด้วยแล้วรู้สึกก็โอเค มันสามารถคุยกันได้เฉพาะบางเรื่องนะ เพราะบางเรื่องคุยกันไม่ได้ คุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวก็ฟาดหน้ากันให้แบบ ไม่ค่อยลงรอยกันอะ คุยกันแล้วมีข้อโต้แย้งกันบ้าง เขาก็มองว่า คุณนี่เป็นคนแปลกๆนะ และบางครั้งการที่เขาอะ ห่างๆหายๆไปก็เป็นเพราะว่า เขาก็ไปคุยกับคนที่ยังไง สามารถคุยกับเขาได้ทุกๆเรื่อง หรือคิดว่าคุยแล้วอารมณ์คงที่มากกว่าคุณน่ะ มีการไปคุยนะ ไม่ใช่ว่าไม่คุย เขามองว่าคุณเป็นคนใจร้อนด้วย เอาแต่ใจพอสมควร แต่มันดีที่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่รักครอบครัว เขาชอบตรงนี้ ดูแลเทคแคร์คนในบ้านเป็นอย่างดี เอาใจใส่เขาชอบ แต่ไอการที่ว่าบางครั้งเขามองคุณว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยได้แสดงออกทางด้านความรู้สึกสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับเขาอ่ะ เขาไม่ค่อยที่จะรู้เลยนะว่าคุณน่ะมีใจให้กับเขาบ้างหรือเปล่า แต่ อย่างน้อยๆอ่ะเขาก็รู้ว่าเขาอ่ะก็ มีใจให้ในระดับหนึ่ง ในลักษณะที่ว่ารู้สึกดี แต่ยังไม่ได้ถึงเป็นขั้นความรัก รู้สึกดีแล้วก็ ดูว่าคุณน่ะเป็นคนขยันทำมาหากิน เก่ง หาเงินเก่ง งี้ อืม เพราะตัวเขาเองอ่ะ เท่าที่ดูอ่ะ เขาก็เป็นคนขยันอดออมเหมือนกัน ใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ เป็นคนที่ชอบในการเก็บเงิน แล้วก็ชอบทำงาน มีบางสิ่งบางอย่างคล้ายๆกัน นั่นคือในลักษณะที่เมื่ออดีตเขารู้สึกกับคุณ เขามองคุณเป็นแบบนั้น และทีนี้เดี๋ยวมาดู ตอนนี้ล่ะ เขามองคุณว่าเป็นอย่างไร ห้าไม้นะคะ สองเหรียญ สิบเหรียญ อ่า หก หกดาบ แล้วก็หนึ่งเหรียญ ตอนนี้เนี่ย พอตอนเขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เขาก็มองคุณว่าคุณอะเป็นคนที่ทำไมแบบ แต่ก่อนเนี้ยเป็นคนที่ชอบฟาดฟันอะ เป็นคนแบบหัวแข็ง แล้วก็ชอบไขว้ด้วย ใครอย่าได้พูดอะไรผิดหูนะ ใส่ ใครพูดอะไรผิดหู ใส่ ใส่ตลอดนะ จะไม่ยอมแบบนิ่งๆ แต่มาตอนนี้ทำไมรู้สึกแบบมีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รู้จักที่จะแก้ปัญหา รู้จักแบบใจเย็นขึ้นกว่าแต่ก่อน มีการฟัง มีการใช้เหตุผลมากขึ้น เนี่ย มีการปรับ balance ในตัวเอง ไม่เหมือนกับแต่ก่อน แต่ก่อนเอาแต่ใจและชอบเป็นแบบว่าขาลุยอ่ะ ซึ่งเขาก็แบบ <laughs> ทำไมเนาะ นึกอยู่ในใจอ่ะ พูดกันแบบใจเย็นอีกหน่อยจะดีกว่าไหม หรือว่าค่อยๆคิดมันน่าจะดีกว่านี้อีกหน่อยไหม ซึ่งเขาเขาก็ไม่กล้าพูดกล่าวอะไรมากมาย เขากลัวเดี๋ยวดีไม่ดีโดนด่าอย่างนี้ไง มาตอนนี้เนี่ยคุณน่ะได้เปลี่ยนไปเยอะ แต่ก่อนเนี่ยหนึ่งเหรียญน่ะใช่ไหม ก็คือคุณอาจจะมีเงินทองอะไรหรือการทำงานของคุณก็ทั่วๆไป แต่ตอนนี้รู้สึกคุณมีการพัฒนาในด้านการเงินน่ะ ฐานะการเงินคุณดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ของใช้การแต่งเนื้อแต่งตัวรูปร่างหน้าตาคุณดูดีมาก เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมาก ซึ่งเขาก็งงว่าไปทำอะไรมา เออ แต่ถามว่าแล้วเขารู้สึกยังไงอีกอะ แปดถ้วย Hierophant อ่า Knight of Swords Page of Swords Temperance เออ เขาก็คิดไง ว่าตอนนั้นน่ะที่เขาจากมาอาจจะเป็นเพราะภาระหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องมาทำงานหรือคุณกับเขาอยู่ต่างที่กันเขาก็ต้องกลับบ้านเขาใช่ไหม ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็นานพอสมควรอ่ะเป็นหลักปีอ่ะและคุณอ่ะมีการได้ทำไมเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นเป็นคนที่รู้จักมองคนแบบสองด้านแล้วแต่ก่อนอาจจะมองในฝั่งตัวเองแค่ฝั่งเดียวฉันรู้สึกอย่างนี้ฉันต้องการแบบนี้มันก็ต้องแบบนี้แต่ไม่ได้มองว่า condition ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยด้วยคำพูดบางอย่างที่พูดให้คุณไม่พอใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณไม่พอใจอ่ะมันเป็นเพราะอะไรเพราะแต่ก่อนคุณจะไม่ฟังคุณจะรู้สึกแบบนี้มันต้องใช่คิดเองเออเองมันต้องใช่แบบนี้ที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้กับฉันฉันจะต้องอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่คุณคิดแต่เดี๋ยวนี้คุณจะมองเหรียญเหมือนมีสองด้านมันไม่ใช่แค่แบบนั้นคุณมองได้ถึงลึกลงไปว่าแต่ละคนเขาน่าจะมีเหตุและผลอะไรของเขาอะที่เขาเป็นแบบนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างทำไมยังไม่มาตอนนี้มันก็มีเหตุและผลที่ยังมาไม่ได้หรือยังไม่ถึงเวลาเหมือนกับคุณได้ไปพัฒนาทางด้านจิตใจยกระดับขึ้นมา นะ ในระดับหนึ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเขาก็มองว่า เออ คุณน่ะ พัฒนาไปในทางที่ก้าวกระโดดดี แล้วก็จริงจังด้วย ทำมา ทำมาในลักษณะพอสมควรแล้ว เหมือนกับแบบเป็นคนที่แรกๆเขาอาจจะมองว่าจะทำอย่างเงี้ยได้นานสักแค่ไหน แต่ก็ดูมาเรื่อยๆ เออ มันก็เปลี่ยนคล้ายๆกับว่าจะดูว่าเปลี่ยนได้จริงจังหรือเปล่าจากเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจเด็กดื้อเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นคนมีเหตุผลมากขึ้น แล้วไปดูว่าเขารู้สึกยังไง หลังจากที่คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ Justice แปดเหรียญ แปดไม้ <laughs> เจ็ดไม้ แล้วก็ห้าเหรียญ Queen of Pentacles King of Pentacles สิบถ้วย Death มาทำไม ใครเชิญ The Moon เออ ก็คือเขารู้สึกว่าวงจรเดิมๆอ่ะที่มันไม่ชัดเจนหรือความรู้สึกที่เขารู้สึกไม่ดีกับคุณอ่ะ เขาอาจจะประเมินคุณผิดไปในตอนนั้นน่ะ มันก็อาจจะจะว่าประเมินผิดไปมันก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่าตอนนั้นคุณเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ เออ นะ เขาก็คิดว่าวงจรตรงนั้นน่ะมันได้จบลงแล้ว แล้วตอนนี้อ่ะคุณน่ะมีความชัดเจนมากขึ้น มีความยุติธรรมในความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลในระดับแบบเป็นผู้ใหญ่ได้เลยอ่ะ เออ เป็นผู้ใหญ่ในด้านความคิดและการกระทำ สิ่งที่เขาคิดกับคุณอ่ะ เขาคิดว่าตัวเขาอ่ะ แต่ก่อนน่ะ เขาอาจจะขยงขยาด ไม่ใช่ขยะแขยงนะ ขยงเหมือนกับแบบกลัวไง มีความกลัว ไม่กล้าขยาดถอยแบบกลัวไง ความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณน่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากเข้าใกล้ อยากเข้ามาคุยด้วย อยากเข้ามาสัมผัส อยากเข้ามาใกล้ชิดหรือชอบนั่นแหละ ชอบและอยากเข้ามาใกล้มากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเหมือนกับคุณกับเขาเนี่ย ต่างคนต่างตอนนี้นิ่งเหมือนกัน เริ่มมีความมีเหตุผลเหมือนกัน และต่างคนก็ต่างรอคอยกันน่ะ เนี่ยมันมีพลังงานของความเป็นคู่ที่รอความมั่นคง เพราะว่าระยะห่างกันไปนานแล้วไง แล้วก็จิตใจก็ยังแอบชอบกันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เออ เพียงแต่ระยะเวลากับความเปลี่ยนแปลงตัวตนน่ะ มันได้พัฒนาขึ้น เขาอยากที่จะมาเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์เนี้ย มาจริงจังกับคุณมากขึ้น เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ อย่าง อย่างเยอะเลยอะ แปดเหรียญน่ะ เออ เข้ามาแบบเกือบเต็มตัวแล้วอะ เพื่อไง อยากที่จะสร้างอนาคต หรืออยากที่จะมีความรัก กับคุณน่ะ เขาคิดถึงขั้นสิบถ้วยเลยนะ เขาไม่ได้พูดหรอก แต่นี่คือสิ่งที่เขาคิด สิบถ้วยอ่ะ เป็นไพ่คู่รักที่ดีที่สุดในบรรดาไพ่ทุกไพ่อ่ะนะ มาเป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ณ ณ ตอนนี้เลยจากแต่ก่อนเนี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ คุณกับเขาจะเป็นในลักษณะไหนต่อไป Attraction แรงดึงดูดถึงกัน พอคุณเปลี่ยนตัวเอง คุณดีขึ้น ก็เท่ากับคุณรักตัวเอง แรงดึงดูดมันก็เยอะ Release your ex ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมีคนรัก แล้วคุณก็เลิกกันไป หรือเขาเคยมี ช่วงเขาห่างคุณไป ก็ release ออก คนไม่ใช่ จะต้องมีการ release ออก Chemistry มีเคมีตรงกันนะคะ เพราะมันเป็นอะไรอะ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles อะ มีความเป็นคู่กัน คล้ายๆกัน Engagement เดี๋ยวมันจะมีการได้ Commitment กันนะคะ มีสถานะ แล้วก็ได้คบกัน เนี่ย ก่อนหน้านั้นอะ Unrequited Love มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ หรือก่อนหน้านั้นคุณและเขาที่จะต้อง release your ex เป็นเพราะว่ามันไปเจอความรักที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ นี่ไง getting to know each other เดี๋ยวคุณกับเขาอาจจะมาทำความรู้จักกันมากขึ้น หลังจากที่ห่างหายกันไป ได้สำรับเป็น forgiving and learning มันจะมีการเรียนรู้และการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว อภัยได้ก็อภัยไปนะคะ แต่ถ้าอภัยไม่ได้ก็แยกย้ายกันไปนะคะ อโหสิกรรมกันไปก็จบไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย